กว่าจะมาเป็นเมนูชูสุขภาพรักไต และเครื่องดื่มสุขภาพ ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เราต้องผ่านในหลาย ๆ ขั้นตอนเพื่อให้เมนูแต่ละเมนูสามารถขึ้นทะเบียนได้อย่างสมบูรณ์แบบ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีศูนย์อาหารทั้งหมด 3 แห่งดังนี้ 1. ศูนย์อาหารคณะแพทยศาสตร์ 2. ศูนย์อาหารอาคารกัลยาณิวัฒนานุสรณ์ และ 3. โรงอาหารหอพักนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ โดยร้านค้าในศูนย์อาหารทั้ง 3 แห่ง จะต้องมีการขึ้นทะเบียนเมนูชูสุขภาพรักไต และเครื่องดื่มสุขภาพ จะมีขั้นตอนอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ 1. ร้านค้าทำการเลือกเมนูที่จะขึ้นทะเบียน จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำเมนูอาหารมาวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม ImmuCal ลิขสิทธิ์สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อวิเคราะห์หาสารอาหาร โดยเมนูชูสุขภาพรักไต ปริมาณแคลอรี่จะไม่เกิน 600 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 เมนู ปริมาณโซเดียมจะไม่เกิน 600 มิลลิกรัมต่อ 1 เมนู และเจ้าหน้าที่จะทำการจุ่มอาหารเมนูที่เป็นของเหลว เพื่อวัดปริมาณความเค็มในอาหารนั้นๆ ส่วนเมนูเครื่องดื่มสุขภาพ ปริมาณแคลอรี่จะไม่เกิน 200 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 เมนู ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่จะทำการขึ้นทะเบียนเมนูชูสุขภาพรักไต และเครื่องดื่มสุขภาพของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เมนูชูสุขภาพรักไต และเครื่องดื่มสุขภาพ เมนูอาหารทางเลือกให้กับผู้บริโภคในการสร้างเสริมสุขภาพตนเอง ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ และคณะกรรมการควบคุมดูแลร้านค้าและบริการด้านโภชนาการ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น